สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอแกงมะแฮะอาหารถิ่นของจังหวัดตากครับ คนจังหวัดตากก็จะนิยมรับประทานช่วงฤดูร้อนซึ่งก็ตรงกับเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับป้าติ๊บโฉมยงฉิมสุดครับ ผู้ที่จะมาบอกสูตรแกงมะแฮะให้เราได้ดูกันครับ
เราต้มบะแฮก่อนแล้วก็ใส่หมูสามชั้น
และนี่คือถั่วมะแฮะครับ ซึ่งจะออกในช่วงหน้าร้อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมะแฮะใหม่เนี่ยเวลาต้มก็จะเปื่อยไว แต่ถ้าเป็นมะแฮะเก่าก็จะต้มใช้เวลานานหน่อยนะครับ นำไปต้มน้ำเปล่าทิ้งไว้ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นครับ ประมาณสองชั่วโมงก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย
แล้วก็มีน้ำพริกผัด มีกระชาย มีหอมแดง มีปลาร้า มีกะปิ
นำทุกอย่างมาโขลกด้วยกันครับ ก็จะออกมาเป็นพริกแกงนะครับ
เราผัดพริก ใส่หม้อแกงมะแฮะใส่ที่ต้มมะแฮะ ใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำปลาร้า ใส่ปลาร้าสับ แล้วก็ เราชิมปรุงรสให้ ถึงใจว่าถูกใจเราแล้วก็ ใส่ชะอม แล้วก็ใส่ส้มป่อย ไม่เปรี้ยวเราก็ใส่น้ำมะขามเติมอีกที
ยังมีอีกสูตรลับเฉพาะครับของป้าติ๊บก็คือการใส่หอมเจียวที่หอมๆลงไปในแกงมะแฮะด้วยครับ แกงมะแฮะนิยมทานคู่กับข้าวเกรียบครับ บ้างก็ชอบทานกับข้าว บ้างก็ใช้ข้าวเกรียบครับ ตักแกงมะแฮะแล้วทานเล่นๆได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ แกงมะแฮะเมืองตาก น่าทานมากๆเลย